จิกตุกจิกตุกตุก จิกตุกตุกจิกตุกเฮ้ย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  เอาละครับสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผมเองนะชาวันนี้อยู่กับเกม Fate Grand Order กับช่วงรีวิวเซเว่นกันอีกแล้วนะครับ ก็ไม่ได้ทำช่วงนี้มานานเลย แล้วก็เออผมก็ยังไม่ผ่านนะนะ ไม่หรอกเรียกว่ายังไม่เล่นดีกว่านะโหมดเนี่ย เอาล่ะเรามาเข้าเรื่องดีกว่า ก็ วันนี้เรามารีวิวตัวละครที่ชื่อว่า Space Ishtar ก็จะเห็นได้ว่าผมเปิดได้เมื่อ ไลฟ์วันที่ห้ากรกฎาคมนะ แล้วก็ ไปดูค่า status กันเลยดีกว่า ไปกัน โอเคครับ ก็มาอยู่หน้า status ของ Space Ishtar กันแล้วนะครับ ก็จะเห็นได้ว่า Space Ishtar เป็นตัวละครที่ค่า Attack กับ เอช พี ก็ถือว่าสูงเลยแหละ อาจจะเพราะยัดโฟนะ เอาล่ะมาดู art กันดีกว่า ก็จะเห็นได้ว่า art ของนางก็จะเป็น ชุดสูท Space ร่างดำนะ อันนี้ร่างชั่วร้าย อันนี้ก็จะเป็นร่างดีของนางนะ แล้วเมื่อสองร่างรวมกันก็จะเป็นร่าง Space ของแท้เลย แล้วก็อันสุดท้ายเลยก็จะเป็น art แบบ สวยงามตามสไตล์ รินเฟสนะ ต่อไปมาดูสิ่งที่สำคัญสุดๆ คือไปดู skill ดีกว่า skill แรก Devil Sugar จะทำการ buff damage ให้กับตัวเองสาม turn แล้วก็ buff ให้เพื่อน ที่อยู่ด้วยกันอีก สาม turn ก็ให้ตัวเองเริ่มต้นที่ สิบเปอร์เซ็นต์ สูงสุดที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ให้เพื่อนที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สูงสุดที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยแล้วนะ แล้วก็ทำการป้องกันการติดชามานะ ให้กับเพื่อนเราทั้งหมดยกเว้นตัวเอง ก็ถือว่าดีไหม ผมมองว่าถ้า buff damage ให้ตัวเอง สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ buff ปาร์ตี้ ยี่สิบ แบบนี้มันน่าจะดีกว่านะ แต่ไม่เป็นไร ถือว่า ถือว่าก็ยังเป็น skill ที่ดีอยู่ดีอะนะ ไปดู skill ดีกว่า
ちょちょいのちょいっと。
ต่อไป skill ที่สอง Venus Driver จะทำการ buff เอ็น พี ให้แรงขึ้น เอ่อ หนึ่งครั้งสาม turn แล้วก็ทำการ buff อมตะให้กับตัวเองหนึ่งครั้งสาม turn เช่นเดียวกัน และหลังจากนั้นเราสามารถเปลี่ยนสีของการ ulti เราได้ ก็คือการ Noble Pentapism นั่นแหละ หรือจะเรียกว่าโฮกุก็ได้ เราสามารถเปลี่ยนโฮกุเป็นสี เอ่อ เขียวหรือสาย quick สาย art หรือสาย Buster ก็ได้ แล้วก็การเพิ่ม damage เอ็น พี เนี่ย จะเริ่มต้นที่ สิบเปอร์เซ็นต์ สูงสุดถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียว เป็น skill ที่โคตรจะแจ่ม เรียกได้ว่าเป็นตัว buff ของเกมเลยก็ได้นะ skill นี้ เอาล่ะ ไปดู skill ดีกว่า
そこ、本気出すからね。
ต่อไป skill ที่สาม Multiple Starling จะทำการ เอ่อ gen gauge ให้กับตัวเอง หรือก็คือแบตเตอรี่นั่นเอง ให้ตัวเองที่เริ่มต้นถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะนะ สูงสุดถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียว แล้วก็มีโอกาสที่จะ buff Buster Quick Art มีโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะที่จะ buff พวกเนี้ย เอ่อ buff ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวนะ โดยที่ตั้งแต่เลเวลแรกก็ ยี่สิบ แล้ว แล้วก็เป็นโอกาสอะนะ ทำให้มีโอกาสที่จะไม่ buff ตัวเองด้วย ไปดู skill ดีกว่า
降参してみる？
เอาละครับ ก็ไปอยู่หน้าโฮกุกันแล้วนะ ก็จะชื่อท่าว่า Eden Shugara Quasar ก็ผมจะให้ดู art ก่อนนะ ข้อดีของ art คงจะเป็นการ loop ได้อะนะ แล้วเราก็มาดูการโจมตีกันเลยดีกว่า เดียวก็คือการสร้าง damage ให้กับฝั่งตรงข้ามทั้งหมด แล้วก็ทำการ buff damage ของ Extra Card ก็คือการ์ดตัวใบสุดท้ายที่เราทำ combo นะ แล้วถ้าทำการ Overcharge จะทำให้ damage ของโฮกุแรงขึ้นอีก สาม turn ซึ่งจะทำงานก่อนเลย ทำให้ damage ของโฮกุจะแรงมากๆเลยนะ ก็เริ่มต้นที่ สี่ร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าใครเป็นโฮกุเลเวลหนึ่งอะนะ ถ้าขึ้น ถ้าขึ้น เอ็น พี สอง ได้ก็จะเป็น หกร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำให้ เอ็น พี Damage บวกอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากอะ ถ้า ถ้าใครทำได้อะนะ ไปดู skill ดีกว่า
切り込むのね。うー、なんか来た。ふわふわって、ギュインギュインって。嘘、私かっこよすぎ。でもちょっとやりすぎなのだわ。
โอเคครับ ก็มาดูของสาย quick กันดีกว่า ของสาย quick นี้ผมมองว่าเป็นอะไรที่แจ่มอยู่นะ ทำ damage ให้กับศัตรูทั้งหมด แล้วก็ buff Extra Card ให้แรงขึ้น แล้วก็ เอ็น พี แรงขึ้น สาม turn อันนี้อาจจะดูเหมือนเดิม แต่ค่า damage นี่ไม่ใช่ มันเป็น หกร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ถ้าเล่นสายสกาดี้อ่ะ damage จะแรงมากๆเลยถึง หกร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ข้อเสียคงจะเป็นที่ไม่สามารถ loop ได้เหมือน art อะนะ ต่อไปไปดูของสายบัตเตอร์ดีกว่า โอเคครับ ก็มาอยู่หน้าของสายบัตเตอร์แล้วนะ ก็จะเห็นได้ว่า มีทุกอย่างเหมือนเดิมทั้งหมดเลย แต่ข้อเสียคงจะเป็นที่ damage เนี่ย damage ของมันน่ะเบาลงนะ เพราะว่าตัวคูณของ Quick หกร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วน Art ก็ สี่ร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่บัตเตอร์แค่ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำให้ผมรู้สึกว่าไม่น่าเปลี่ยนไปใช้บัตเตอร์สักเท่าไหร่อะนะ แต่ข้อดีอาจจะเป็นการ damage ของการตี Extra Card เนี่ย อาจจะแรงขึ้นก็ได้ ผมก็ไม่มั่นใจเพราะผมไม่เคยเล่นบัตเตอร์มาก่อนนะนะ เอาล่ะ ไปอยู่ช่วงแนะนำ ซี อี กันดีกว่านะ ไปกัน เอาละครับ ก็ไปอยู่ช่วงแนะนำ ซี อี กันแล้ว ก็ผมจะแนะนำ ซี อี สักสามใบให้เอาไปใช้กันนะนะ ซี อี ใบแรกผมคงจะแนะนำเป็น ซี อี ของนี่เลย จอกดำ เป็น ซี อี ที่เหมาะสำหรับนางนะ เพราะว่าสำหรับคนที่ใช้ เอ็น พี ต่ำๆเนี่ย ควรมีนางเอาไว้เพราะ damage เอ็น พี จะแรงขึ้นถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะนะ ทำให้รู้สึกเหมือนมี เอ็น พี สอง เลยแหละ ก็เลยคิดว่าถ้าใครมีจอกดำก็ควรเอามาใช้อะนะ ใบต่อไปผมแนะนำเป็นพวกเติมเกจเพื่อเติมเกจก็ได้นะ อันนี้คือ เอ่อ เคโลสโคป ของจำเป็นสำหรับการเติมเกจ สำหรับใครที่ไม่มีธาตุการเติมเกจที่ดีก็ใช้ ซี อี ไป ผมแถมให้ก็ได้ ผมแถมใบนี้ ใบนี้ดีมาก อาร์ต อาร์ต เพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เจนเกจอีก สิบเปอร์เซ็นต์ แถมยังได้ เอ็น พี ชาร์จเริ่มต้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใครมีใบโฮคุไซเนี่ยมาใช้ได้ดีมากเลย หรือไม่โฮคุไซก็ต้องเป็น โอเค อีกใบนึงก็ผมแนะนำใบมาชูก็ได้นะ ใบมาชูนี่จะทำการ buff art สิบเปอร์เซ็นต์ damage เอ็น พี แรงขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเริ่มต้นที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เจนเกตอะนะ อันนี้ก็ดีมาก ถ้าใครจะเล่นสาย art ก็จะมีนี่เลย อันนี้หนึ่งใบ แล้วก็โฮคุไซ อันนี้ใบหนึ่ง เหมาะกับการเล่นสาย art มากๆเลย ต่อไป โอเคครับ ก็มาอยู่หน้าการแนะนำ Command Code อะนะ อันนี้ผมมองว่า Command Code ของนางอันเนี้ยจะดีที่สุดนะนะ ก็คือ ดาวินชี จะทำการ buff เอ็น พี ให้แรงขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อโจมตีด้วยการ์ดใบนี้ก่อน ก็คือให้เอาการ์ดใบเนี้ยไปไว้หน้าสุด เมื่อ Space Ishtar ตีเข้าไปปุ๊บ จะได้ เอ็น พี แรงขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทำให้ เอ็น พี ของนางเนี่ยสามารถ stack ได้สูงมาก อันนี้ผมแนะนำใบนี้ใบเดียวเลยนะ เพราะว่าเป็น skill ที่เหมาะกับนางมากๆเลย ดาวินชีเนี่ย
ダメ、合わせる言うじゃない。
うー、なんか来た。ふわふわって、ギュインギュインって。嘘、私かっこよすぎ。でもちょっとやりすぎなのだわ。どいてどいて。捕まえた。優雅に華麗に豪快に。
先に進みましょう。宴会は大勝利の後に取っておきます。
เอาละครับ ก็สำหรับวันนี้ก็น่าจะมีเพียงแค่นี้แหละ ก็แนะนำมาได้เยอะเลยแหละ ก็น่าจะเป็นประโยชน์ให้กับคนอื่นได้บ้าง สำหรับวันนี้มีแค่นี้แหละ ไปละ บาย